สาวโสดคนต่อไป
เชิญ
สบายดี ข้อยຊື່ลี อายุ 22 ปี อาชีพกะเฮ็ดไร่ไถนานี่แหละ ปัจจุบันอยู่บ้านโพนสวรรค์ เมืองน้ำบาก แขวงหลวงพระบาง จุดประสงค์ที่มาออกรายการ Take Me Out Thailand ก็เพราะว่ายังโสด ท้ายนี้ก็ฝากถึงผู้บ่าวทั้ง 30 คน อย่าฟ้าวปิดไฟข้อยเด้อ ฝากแด่เด้อ ຂໍຂອບໃຈ. ນີ້ອາຊີບຂ້ອຍ ອັນນີ້ກໍແມ່ນລູກຂ້ອຍເນາະ. ໜ້າຮັກບໍ່ລູກຂ້ອຍນະ?
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງ? ຮະ? ເຮັດຫຍັງ?
ບໍ່ເຮັດຫຍັງ? ບໍ່ເຮັດຫຍັງ.
ถ้าชอบผู้หญิงคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบ ดับไฟ
เฮ้ย นี่ไง